สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ วันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม 2567 เที่ยง ประมาณเที่ยง 40 นาทีโดยประมาณนะครับ 17 สิงหาคมนำข่าวดีมาบอก ผู้ปกครองนักเรียนนะครับนักเรียน ช่วงนี้รับเงินทุนจากกองทุนกสศนะครับซึ่งกองทุนกสศมีชื่อเต็มว่า กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ตัวย่อว่ากสศนะครับ กองทุนนี้จ่ายเงินช่วยนักเรียนยากจน ซึ่งมีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากการศึกษาไปได้ก็คือ ในครอบครัวใดที่เป็นครอบครัวที่มีปัญหาเป็นครอบครัวมีรายได้น้อย เป็นครอบครัวที่เป็นบุคคลในครอบครัวที่มีภาวะพึ่งพิงมากกว่าคนที่หาเงินได้ทำนองนี้นะครับเช่นมีผู้พิการมีผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัว ส่วนคนที่หาเงินได้มีรายได้นำรายได้เข้าสู่ครอบครัวนั้นมีจำนวนน้อยคนกว่านะครับแล้วก็ เป็นครอบครัวที่มีรายได้น้อย บ้านอยู่ห่างไกลจากโรงเรียน มีหลักเกณฑ์ต่างๆในการจ่ายเงินให้กับนักเรียนกลุ่มนี้ก็หลายข้อทีเดียวเราไม่นำมาพูดวันนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรานำมาพูดก็คือข่าวก็คือช่วงนี้ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาได้โอนเงินไปยังสถานศึกษา ทุกโรงเรียนนะครับ ไปแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อมา แต่ละโรงเรียนก็จะได้เบิกเงินจากธนาคาร คือโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีบัญชีที่รับเงินจากกองทุนนี้นะครับ กองทุนนี้โอนเงินเข้าโรงเรียนโรงเรียนก็ทำการเบิกจ่ายเงินจาก บัญชีนี้ เสร็จแล้วก็นัดผู้ปกครองนักเรียนหรือนัดนักเรียนไปรับเงินนี้รูปแบบการจ่ายเงินเขาจ่าย2แบบครับ ในรายใดที่ไม่ได้ให้บัญชีธนาคารกับโรงเรียนไว้ เขาก็นัดผู้ปกครองนักเรียนหรือนัดนักเรียนไปรับเป็นเงินสดนะครับ ส่วนรายใดมีความประสงค์จะให้โรงเรียนโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ โรงเรียนเขาก็โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้นะครับพอโอนเงินเสร็จ โรงเรียนเขาก็ทำตามระบบของเขาก็คือมีการบันทึกข้อมูล การจ่ายเงินทำนองนี้นะครับแล้วก็รายงานการจ่ายเงินไปยังกองทุนกสศ ถ้าหากว่ากองเงินจ่ายไม่หมดเช่นนักเรียนย้ายโรงเรียนทำนองนี้ ก็เขาก็ไม่จ่ายนะใครย้ายโรงเรียนเขาไม่จ่ายนะครับเขาก็คืนเงินไปยังกองทุนกสศตามขั้นตอนต่อไป ช่วงนี้โรงเรียนเขากำลังจ่ายนะครับรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โรงเรียนทุกโรงเรียนที่ท่าน มีนักเรียนที่ท่านปกครองมีท่านผู้ปกครองนักเรียน มีลูกหลานเรียนอยู่โรงเรียนไหนก็สอบถามโรงเรียนนั้นนะครับโดยอัตราการจ่ายครับชั้นอนุบาลภาคเรียนละ 2,000 บาทนะครับ ขณะนี้กำลังจ่ายของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ครับ อนุบาล 2,000 บาทนะครับ ส่วนชั้นประถมศึกษาตั้งแต่ป .1 ถึงป .6 นะครับ ก็ได้คนละ 1,740 บาทต่อภาคเรียนนะครับ ใครที่ได้เงินนี้ในภาคเรียนที่ 1 แล้ว ภาคเรียนที่ 2 ก็จะได้อีกเท่ากันนี้ประถมศึกษาจะได้ 1,740 บาทต่อเทอมได้เทอมนี้ไปแล้วเทอมหน้าได้อีกนะครับเขาจ่าย ทุกภาคเรียนนะครับ ส่วนอนุบาลนะครับ เทอมนี้ได้ไปแล้ว 2,000 บาทเทอมหน้าก็ได้อีก 2,000 นะครับ ช่วงนี้จะเป็นการจ่ายคนเก่าที่ได้รับอย่างต่อเนื่องนะครับคนเก่า นะครับ คนเก่านะครับที่ได้รับอย่างต่อเนื่อง ส่วนคนใหม่มีการสำรวจใหม่ ตามข้อมูลเขาบอกว่ามีการสำรวจใหม่ในชั้นที่เข้าอนุบาลใหม่ แล้วก็ใครขึ้นป .1 ใหม่สำรวจใหม่ทำนองนี้นะครับใครขึ้นป .4 สำรวจใหม่ทำนองนี้ หรือขึ้นม .1 สำรวจใหม่ทำนองนี้นะครับรู้สึกมัธยมก็จะได้นะถ้าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสมัธยมม.ต้นม.1 2 3 นะครับ ถ้าใครจบป .6 แล้วไปขึ้นม .1 นี่ม .1 สำรวจใหม่นะครับสำรวจใหม่ว่าจะเข้าเกณฑ์ได้รับเงินไหมนะครับ ถ้าได้รับตั้งแต่ชั้นอนุบาลก็จะได้รับตลอดช่วงชั้นอนุบาลนะครับพอขึ้นป .1 สำรวจใหม่ สำรวจใครได้ก็จะได้ตลอดช่วงชั้นป .1 2 3 นะครับใครไม่ได้ก็ไม่ได้เลยป .1 2 3 ป .4 สำรวจใหม่ใครได้ตอนอยู่ป .4 นี่ก็จะได้ป .4 5 6 ทำนองนี้ครับใครไม่ได้ตอนอยู่ป .4 ก็ไม่ได้ตลอดช่วงชั้นป .4 5 6 ขึ้นม .1 สำรวจใหม่ใครได้ก็ได้ตลอดช่วงชั้นม .1 ม .2 ม .3 ใครไม่ได้ตอนอยู่ม .1 ก็ไม่ได้ม .2 ม .3 เอาละครับช่วงนี้ เป็นการจ่ายเงินให้กับกลุ่มนักเรียนรายเก่าที่เคยได้รับมาแล้วเป็นประจำทุกปีนะครับ ส่วนนักเรียนรายใหม่ที่มีการสำรวจ มาดูข้อมูลกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับอันนี้เป็นเรื่องของโรงเรียนนะ เขาแจ้งข่าวไปยังโรงเรียนให้โรงเรียนทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือกลุ่มนักเรียนกลุ่มต่อเนื่องหมายถึงกลุ่มที่เคยได้รับอยู่แล้ว และปีการศึกษานี้ก็ได้รับอีกนะครับ เขาบอกว่าโอนเงินไปโรงเรียนแล้วนะครับ แล้วก็ ให้นักเมื่อโอนเงินไปโรงเรียนแล้วเขาให้โรงเรียน จ่ายเงินภายใน 20 วันทำการหลังจากได้รับเงินโอนจากกองทุนกสศนะครับซึ่งขณะนี้ทราบว่าทางโรงเรียนแต่ละโรงเรียนกำลังดำเนินการจ่ายอยู่นะครับ เขาจะจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาไปจนถึง 4 กันยานะครับ โรงเรียน ผู้ปกครองนักเรียนท่านใดหรือนักเรียนท่านใดที่เคยได้รับอยู่แต่ยังไม่ได้รับนี่แหละครับเขาจะจ่ายในช่วงนี้แหละ ช่วงตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาถึง 4 กันยาเขาจะจ่ายตอนไหนก็ได้ ขึ้นอยู่กับโรงเรียนได้รับการโอนเงินจากกองทุนกสศหรือยัง ถ้าได้รับเงินโอนจากกองทุนกสศโรงเรียนจะจ่ายภายใน 20 วันทำการหลังจากได้รับการแจ้งการโอนเงินจากกองทุนกสศนะครับถ้าจ่ายนักเรียนไปแล้วนะครับ ถ้ามีเงินเหลือเขาก็จะโอนคืนให้กับกองทุนกสศ จ่ายแล้วเขาก็บันทึกรายงานการจ่ายไปยังกองทุนกสศในระบบนะครับ อันนี้นักเรียนรายเก่าที่เคยได้ทุกปีมาแล้ว จะจ่ายในช่วง7 สิงหาถึง 4 กันยายน 67 นะครับ ส่วนนักเรียนกลุ่มใหม่ นักเรียนกลุ่มใหม่นี่นะครับ นักเรียนกลุ่มใหม่ก็คือคนที่ยังไม่เคยได้รับมาก่อนนะครับ เขามีการเปิดระบบให้แก้ไข บัญชีธนาคารโรงเรียนนะครับ เขาก็ดำเนินการของเขาอยู่คือนักเรียนกลุ่มใหม่นี้มีการสำรวจข้อมูลมาแล้วระยะหนึ่งส่งข้อมูลไปแล้วและขณะนี้กำลังดำเนินการในเรื่องแก้ไขบัญชี สถานศึกษาเพื่อรับเงินอยู่นะครับแล้วก็ มีการ คือโรงเรียนเป็นเรื่องของโรงเรียนน่ะมีการดำเนินการแก้ไขต่างๆเสร็จแล้วประมาณวันที่30ไม่ใช่ประมาณนะครับอันนี้ตามไทม์ไลน์ของกองทุนกสศเลยวันที่30สิงหาคมนะครับกองทุนกสศจะประกาศรายชื่อนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์นะครับที่ผ่านเกณฑ์ที่ได้รับเงินนี่แหละนะครับ ทางเว็บไซต์อันนี้เป็นเรื่องของโรงเรียนเรานำมาเล่าให้ทางบ้านฟังเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วพอประกาศรายชื่อแล้ว โรงเรียนเขาจะบันทึกข้อมูล2เงื่อนไขของนักเรียน2เงื่อนไขของนักเรียนกองทุนเสมอภาคนะครับเสร็จแล้วประมาณ วันที่26กรกฎาคมถึง25ตุลาเนี่ยเขาปิดระบบ ก็จะมีการ พอหลังวันที่30สิงหานะครับ ประกาศรายชื่อของนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ จากนั้นนะครับ คาดว่า พอเขาประกาศรายชื่อนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์จากนั้นก็จะมีการโอนเงินให้สถานศึกษาต่อไป จากนั้นพอมีการโอนเงินให้สถานศึกษาสำหรับนักเรียนรายใหม่ที่จะได้เงินช่วยเหลือจากกองทุนกสศนี้นะครับทางครูโรงเรียน ทางสถานศึกษาก็จะได้นัดจ่ายต่อไป ซึ่งการจ่าย2รูปแบบครับ จ่ายเป็นเงินสด บางรายนะครับ บางรายที่ให้บัญชีธนาคาร ผู้ปกครองหรือให้บัญชีธนาคารนักเรียน โรงเรียนเขาก็จะโอนให้ นะครับซึ่งตอนนี้ ช่วง7สิงหาถึง4กันยา67นี้นะครับจะเป็นการจ่ายเงินรายเก่าไปก่อนนะครับส่วนรายใหม่ต้องรอหลังวันที่30สิงหาคม30สิงหาคมเขาจะมีการประกาศรายชื่อนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ที่จะได้รับเงินกองทุนนี้หลังจากนั้นก็จะมีการดำเนินการ โอนเงินให้สถานศึกษาต่อไปสถานศึกษาก็จะนัดผู้ปกครองรับเงินหรือนักเรียนรับเงินหรือโอนให้ผู้ปกครองต่อไปนะครับ เรื่องรายใหม่ค่อยติดตามข่าวกันอีกครั้งหลัง30สิงหาคม2567ครับในขณะที่รายเก่ารับอย่างต่อเนื่องประถมศึกษา 1,740 อนุบาล 2,000 ก็กำลังจ่ายกันอยู่ในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับ